สวัสดีครับ ผมผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบตปีนี้นะครับ เบอร์ 1นะครับ สิ่งที่ผมจะพัฒนาให้หมู่บ้านเรานะครับ คือถนนที่ดีขึ้น สนามเด็กเล่น ระบบน้ำนะครับ คือหมู่บ้านเราจะพัฒนายิ่งๆขึ้นไปครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ทุก ๆ ท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มีของเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับ เอาไปกินชาบูนะครับ นี่นะครับกินชาบูนะครับ
เฮ้ยนายกของพวกเนี้ยผมได้ใช้ไม่นานน่ะแต่พวกผมก็ต้องลำบากไปอีกเนี่ยตลอดใช่ไหม
เฮ้ย ผมให้เพื่อผมจะมาพัฒนาหมู่บ้าน
เฮ้ยเพื่อนแต่ถ้าเราไม่เอาเราก็ไม่ได้เลยนะเว้ย
ใช่ นี่ถ้าลำบากก็เอาไปอีกสองนะครับ ครับ ที่เราให้ชาวบ้านไปอ่ะมันก็แค่เล็กน้อย พวกชาวบ้านอ่ะ เราเอาเงินฟาดหัวเขาอ่ะเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ใช่ครับท่าน พวกชาวบ้านมันเห็นเงินแค่นิดเดียวมันก็ตาโตกันแล้วครับ
เฮ้ยนายก
นายกเฮ้ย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 
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ย
ไป
ไปไปไหนคุณบอกคุณจะสร้างถนนและระบบน้ำของผมแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ผมทำเรื่องเบิกงบประมาณไปอยู่ครับใจเย็นครับ
ทีแล้วเขาพูดอย่างนี้รองบรองบแต่ก็ยังเหมือนเดิมเรารอเหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีก
นานมากเลย
เดี๋ยวครับ
นี่ไงที่พวกเราเลือกมันเพราะสิ่งของเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เพราะคุณธรรมเลยได้นายกแบบนี้มา
เฮ้ย
ไป
ไป
ออกไป
ไป
ไปออกไป
เฮ้ย แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องโทษตัวเองด้วย ที่เรายอมรับเงินจากพวกมันมา
แต่ยังไงอ่ะมันก็ยังผิดอยู่ดีถึงมันจะได้รับการเลือกตั้งแบบสุจริตแต่มันก็ยังเป็นแบบนี้
เฮ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจากช่องนิสาโมโนค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดเหตุการณ์ประท้วงกันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหาข้อมูลให้คนได้รับรู้กันนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะถึงได้มีการประท้วงกันแบบไหนนะคะเดี๋ยวขอสอบถามชาวบ้านท่านหนึ่งค่ะเกิดเหตุการณ์อะไรคะทำไมถึงมีการประท้วงกันมากขนาดนี้คะ
มีการซื้อเสียงนะคะขายเสียง มีการซื้อการขายเสียงนะคะจนทำให้เกิดการประท้วงกันขึ้นค่ะ
อ๋อที่มาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมถ้าทุกคนนะคะอยากรู้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะวิ่งเข้าเจาะไปดูเลยค่ะ มาค่ะ
เฮ้ยกูลงทุนเรื่องเยอะกูต้องได้เงินทุนคืนดิวะ
ออกไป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 การเลือกตั้งไม่ใช่โอกาสให้พวกเรามาของฟรีเป็นการเลือกอนาคตของลูกหลานเรา
ถ้าประเทศไทยยังโกงกินแบบนี้ประเทศไม่มีวันเจริญเลย
การที่มีการซื้อเสียงเกิดขึ้น ผมขอให้คุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
งานข่าวค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ และจะเกิดขึ้นต่อไปหากประชาชนไม่ลุกขึ้นมาใช้เสียงใช้สิทธิ์อย่างมีสตินะคะ จบรายงานข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ